บางส่วนของโบสถ์และก็ฐานของสิ่งปลูกสร้างโบราณอายุเกือบ 300 ปีปรากฏโฉมขึ้นมาอีกครั้งค่ะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ระดับน้ำในเขื่อนปันตาบังกันในจังหวัดนูเอวาเอซิฮาทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ลดลงจนแทบแห้งขอดเนื่องจากว่าไม่มีฝนตกลงมาเป็นเวลานานและฟิลิปปินส์เข้าสู่ฤดูแล้งค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 6 แล้วที่ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวได้ชมภาพแปลกตานี้นะคะนับตั้งแต่ทางการย้ายชาวบ้านออกจากเมืองปันตาบังกันเพื่อสร้างเขื่อนในช่วงทศวรรษที่ 1970 ฟิลิปปินส์เป็นอีกประเทศหนึ่งค่ะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดส่งผลทำให้ต้องยกเลิกชั้นเรียนแล้วก็เตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในประเทศนั้นจะยังคงสูงแต่ 45 องศาเซลเซียสในช่วงนี้ค่ะ ส่วนที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถนนหนทางในหลายพื้นที่ทั่วนครดูไบมีน้ำท่วมขังค่ะหลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ส่งผลให้ทางการท้องถิ่นนั้นต้องประกาศคำสั่งทำงานจากบ้านแล้วก็งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนเป็นเวลา 2 วันจนถึงวันนี้ แม้ว่าสถานการณ์ภัยพิบัตินั้นจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าสนามบินนานาชาติที่มีผู้โดยสารคับคั่งมากเป็นอันดับ 2 ของโลกในดูไบก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะโดยมีการยกเลิกแล้วก็เลื่อนเที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกมากกว่า 10 เที่ยวบินแต่สถานการณ์ในบราซิลนั้นก็เลวร้ายกว่ามาก และคลิปวิดีโอชิ้นนี้แสดงเห็นภาพภารกิจของเจ้าหน้าที่ระหว่างกำลังให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 2 คนที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านพักพื้นที่ทางตอนใต้ของบราซิลที่เผชิญน้ำท่วมหนักครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเปลี่ยนสภาพของหลายพื้นที่ในแถบนี้ให้กลายเป็นทะเลส่งผลให้ทางการท้องถิ่นนั้นต้องประกาศสถานการณ์วิกฤตเพื่อรับมือกับภัยพิบัติในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 29 คนแล้วก็คาดว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะขณะที่มีผู้สูญหายอีกไม่ต่ำกว่า 60 คนค่ะ